โต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร
นี่ครับนี่ครับนี่นี่พี่บินมีท็อปไปดู ไปดูเจ้านาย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  ไปดูเจ้านายนะครับไปดู เป็นประธานในพิธีครับจุดธูปของหมู่บูชา นะครับนี่ครับ ลมแรงลมแรง ลมแรงอากาศดีมากครับ ช่วงนี้เป็นเวลาพักประมาณ4 โมง เราอยู่กันที่จังหวัดสกลนครไม่ดับแล้วดับแล้ว ลมแรงครับลมแรง ไม่ได้ ไม่ได้ดับ ลมแรงครับลมแรง ลมแรงตะกี้เราไม่ได้ปิดตรงนี้ครับ แป๊บไปปิด เอาละครับก็ต้องติดให้ได้นะครับจุดธูป แสงเทียนนะครับเป็นนะ <laughs> นักเทียนนำ เรื่องใหญ่แล้วครับเรื่องใหญ่แล้วครับล้มนี้เรื่องใหญ่แล้ว จุดเลยดีกว่าครับ มาลุ้นกันครับเอาลงมาแล้วครับไม่เอาไม่ทันแล้วครับ มาลุ้นกันครับนี่ เอาดีครับโอ้โหขอบคุณ ได้แล้วครับได้แล้วครับขอให้ติดไว้ก่อนนะครับ เจาะเลยครับนี่ครับง่ายๆไม่เป็นไรนะครับบูชาพระ จุดธูปนะครับโต๊ะหมู่บูชานะครับ ท่านบูชา นี่คุณเขมรวันนี้คุณเขมรนะเป็นคุณเขมร นี่พี่เขมรนี่พี่สายสินนะครับพี่สายสินนี่คุณเขมรพี่สายสิน
เมื่อจุด เทียนธูปบูชา
ใครคิดถึงพี่สายสินนะห่างหายไปนานนะ
ขอเจริญพรกราบที่หน้าโต๊ะหมู่3
นี่
ครั้งแล้วก็
นะ
กลับมายังที่รับรองเลย
จะ กลับมาทำน้ำปลาร้านะครับ
ต่อไปก็
ถ้าเห็นที่ไหนอย่าลืมอุดหนุนด้วย
ไหว้พระรับศีล
อันนี้พี่คำมอดนะพี่คำมอด นี่พี่คำมอดนะผลงานของเขาก็คือ วิ่งว่าวไป search ดูได้ในแอปแดงนะครับ คำมอดคำมอดนะ เพลงสนุกครับนะทำอะไรครับเพิ่งมา สมโภชครับงานสมโภช
เตรียมตัวไหว้พระรับศีลทุกท่านเจ้าค่ะเอากราบ
โทษนะครับ นะครับ งานสมโภชงานสมโภชนะครับเป็นงานสมโภช
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะสวดนะครับจะสวดแล้วก็
ส
ฉลองพิธีสมโภชพระธาตุ
วาคา โต
สีเงินนะครับ
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆ
จำทางกลับไม่ได้ผม
สังฆังนามามิ
หลับ นะครับนี่ครับนี่พี่เขมรคุณเขมรนะนั่งโต๊ะอัน
มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา
นี้คุณแปะอันนี้คุณแปะคุณแปะคุณแปะ
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
นี่พิธีบวงสรวง
ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา
ครับอันนี้ก็เป็น
ติสรเนนะสห
พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ มาร่วมงานนะมาร่วมงานนี่บรรยากาศในงาน
ปัญจ ศีรานิยาจา
อากาศดีครับไม่ร้อนไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
มา ตาติยามปิมายังพันเต
จะฟังพระสวดหรือจะฟังผมพูดครับเลือกเอา
วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห
นี่พระธาตุ
ปัญจ
สีเงิน
ศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะ
นี่บรรยากาศมาดูบรรยากาศ
ภะคะวะโต
พาดูนะครับจะได้ไม่เบื่อ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เลือกนั่งเลยเลือกนั่งเลยโอ้โหแล้วก็
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่งเป็น ซุ้มนะครับนั่งอยู่ตามร้านนี้ก็เป็น
สา ธุ นะ
สายสิญจน์นะครับเนี่ย
โม ตัสสะ
หน้า
ภะคะวะโต
ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะด้านหน้าใช่ไหม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
อลังการมากครับอลังการแล้วก็อากาศผมบอกเลยว่าอากาศเย็นมากนะครับอากาศเย็นมาก
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เย็นเย็นเลยเย็นเย็นเลยขอโทษนะครับเย็นเย็นเลยนะครับอากาศเย็นเย็นเลย
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
แล้วก็
โม
นั่งฟังพระกันแบบสบายใจเลยครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต
จิตใจมีความสุขนะครับนี่ครับ
อะระหะโต สัมมา
ให้ดูบรรยากาศผมให้ดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปข้างใน
สัมพุทธัส
พุทธังสรณัง
เพื่อว่าที่อะไรคะ พิธีสมโภชครับเขาเป็นพิธีสมโภชนะครับพระธาตุ
พุทธังส
สีเงิน นะครับ
รณังคัจฉามิ
บอกตรงไม่รู้ว่ามางานอะไรด้วยนะผมยังไม่รู้เลยเขาบอกเป็น
ธัมมัง
อะไรอ่ะ
สรณังคัจฉามิ
เหมือนผู้ถือศีลนะครับเป็นผู้ถือศีล
สังฆังสรณังคัจฉา
มาให้กำลังใจให้พี่ท็อปมาเป็นประธานเลยคน
มิ
สังฆังส
จัดงานเนี่ยเขาเคย
รณังคัจฉามิ
ได้เขตภาคอีสานเนี่ยวันนั้นคราวปีก่อนนู้นมาอุดร
พุทธังสร
นะครับมาอุดรแล้วก็
ณังคัจฉามิ
พามาที่นี่นะครับพามาที่เขตภาคอีสานเนี่ยแกเป็นคนใจบุญนะครับก็เนี่ย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เขาบูชาพระธาตุสีเงิน สิริรัชตะมังคะลัง ยังสาลี ริเจติยังนะครับตัสสะปูชานุภาเวนะ
สังฆังสร
สุกิโตโหมิสัพพทานี่
มิ
ติยามปิ
ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะ นี่ครับ
ตติยัมปิ
อันนี้เป็นพุทธศาสนิกชนที่มาร่วม งานพิธีสมโภชนะครับมาร่วมงานเขาก็จะมีโรงทาน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่นี่นะครับนะใครอยู่แถวนี้มาได้เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่ยาวลูกหยีพี่เขมรลูกหยีจะอยู่นี่นะครับยังไม่กลับแต่ผมต้องกลับกันไปเพราะพรุ่งนี้มีงาน อาไซศูนย์ปฏิบัติธรรมถูก
ต
ใช่เขาเรียกศูนย์ปฏิบัติธรรม
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
แต่เป็นวัดนะเป็นวัดนะเป็นวัดนะ เป็นวัดนะเป็นวัดนะ
ติยามปิ
อร่อยมากที่มีข้าวจี่ด้วย รับประทานไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศอลังการไหม
ปาณาติปาตาเว
ไหมอยากจะเอาสายสิญ
รมณี
ไปฝากทุกคนนะ
สิกขา ปะทัง
ถ้าเอาไปฝากทุกคนผมต้องดึงม้วนลื้อเขาเลยล่ะนะ
ปานาติปา
เอา ถ้าอย่างนี้ก็ต้องพาไปดู ให้ดูบรรยากาศสวยไหมผมว่าอลังการไหม ดูแล้วสบายตาไหมเอาถามจริง
ทินนาทานา
พ่อมางานกี่วันวันเดียวครับเดี๋ยวกลับแล้วคิดถึงลูกชาย
เว รมณี สิกขา
คิดถึงลูกชายเขา
ปะทังสมาธิยา
คิดถึงลูกชายลูกชายไปนอนเฝ้าไม่กล้าเข้าห้องแหมแม่ชูบอกว่าอะไรนะ
มิ
แม่ชูบอกลูกชายมีมารยาทไม่เข้าห้องพ่อ อวยจัด หมั่นไส้จะพูด
สมา
ประเพณีอีสานครับนี่พี่ต่าย
กาเมสุมิจฉาจารา
พ่อนั่งอยู่นู่นพ่อนั่งอยู่นู่นให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศสวยๆ
เว รมณี สิกขา
ดูสบายค่ะดูสบายนี่
ปะทัง สมาธิยามิ
ให้ดูเลย พระธาตุอะไรนะ
กาเม
อ่านเอา พระธาตุสีเงินนะครับจังหวัดนี่
รมณี
สกลนครอำเภอ โพนนาแก้วนะครับนี่ตำบลนี่
มุสาวาทาเว
ใครจะดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาได้เลยมาได้เลยพีรุ่งนี้
รมณ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ให้ดูบรรยากาศนี่ครับ
มุสาวาทา เว
เป็นไงครับสาธุครับ
ณีสิกขา
ก็สวยงามครับนี่
สมาธิยามิ
สุราเม
ทำให้พิธีดูสวยงามทำให้พิธีดูขลัง
รย มัชฌปมา ทฐานา
ทำให้พิธีดูน่าศรัทธาผมบอกแล้วว่าศาสนาพุทธีเป็นอะไรที่สวยงาม
เว รมณ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับเราไม่ใช่ว่าเรางมงาย นะครับแต่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับอย่าไปคิดว่า พวกนี้ คือวัตถุ มันจะอะไรกันนักกันนะอย่าครับอย่าไปคิดแบบนั้นเราคิดว่าอันนี้คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้รู้ว่าเราอยู่ในศาสนาพุทธอยู่ในศาสนาที่
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ
มีอะไรยึดมั่นนะครับความดีความชอบนี่คือ
สีเลนะสุคติยันต
เป็น เขาเรียกอะไร
ิ
ผ่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผ่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์